สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ พบกับผมเช่นเคยนะครับ กับท่านไคเซอร์แกลนเวอร์กาประกายแกนโวกาประกายแสง NuTTy นะครับผมเราอยู่ในดี Black Clover M เซิร์ฟญี่ปุ่น ที่บอกเลยว่าจัดมา ห้า ดาวเลเวลร้อยยี่สิบห้าการ์ดห้าดาวเป็นที่เรียบร้อยครับ แล้วก็อัพ skill เต็มด้วย วันนี้เราจะทำการรีวิวกัน เราไปอ่าน skill กัน แล้วก็ไปลอง พี วี พี กัน จะเป็นยังไง เชิญรับชมครับผม
Richman Shop โนหนึ่งเรื่องเติมเกม เปิดให้เติมแล้ววันนี้ Black Clover Mobile ในราคาแสนถูกสุดคุ้ม ยิ่งเติมยิ่งลด เติมเกมในเว็บเมื่อซื้อแพ็คที่ร่วมรายการรับไปเลยเหรียญ Richman Coin ใช้แทนส่วนลดได้หรือจะเติมเกมแบบผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิตที่สามารถผ่อนชำระได้สูงสุด
หรือ
สิบ เดือน พร้อมบริการเติมเกมอีกมากมาย สามารถเติมเกมได้ทั้งเว็บและไลน์เติมถูกเติมง่ายเติมไวบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงต้อง Richman Shop เท่านั้น
เอาละครับ ผมจัดสุดขนาดนี้นะครับ รบกวนนะครับ ทุกคนผมรีวิวให้ดูแล้วนะ ตัว ห้า ดาวการ์ด ห้า ดาวนะครับ กดไลค์กันเยอะๆด้วยนะครับผมลงทุนจัดๆ ตอนนี้ไม่มีที่อัพดาว ที่อัพดาวที่ดองไว้ ในเซิร์ฟญี่ปุ่นผมใช้หมดแล้วนะครับ ใช้หมดแล้วไม่เหลือหลอแล้วนะครับ เพื่อคลิปนี้เลยเพื่อทุกคนนะครับผม เพราะฉะนั้นกดไลค์เป็นการตอบแทนผม โอเคไหมกดไลค์ให้ผมเยอะๆนะครับ อุตส่าห์มารีวิวให้ดูนะครับ แล้วก็ส่วนเรื่อง skill นะครับ นี่เลยครับ ขอขอบคุณน้องธนพัฒน์นะครับ แปล skill มาให้นะครับ ให้เครดิตน้องนะครับผมท่านไคเซอร์นะครับ ตรงนี้ลงไว้ในกลุ่มไว้นะครับผมมาดู skill กันนะครับ ขออนุญาตน้องแล้วเนาะน้องก็บอกใช้ได้ตามสะดวกเลย แล้วก็มี TikTok ด้วยนะครับ TikTok ไปติดตามได้นะครับ TikTok M R I F A X X V F A นะครับผมไปติดตามได้นะครับอ่ะมาดู skill แรกกันครับ เป็น Defender สายแท้งเนาะสีฟ้านะครับผมท่านไคเซอร์เนาะ นะครับ skill หนึ่งครับ เป้าหมายรายเดี่ยวเนาะ เอ ที เค หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์กับ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์นะครับโจมตีพร้อมทำการยั่วยุศัตรูเป็นเวลาหนึ่ง turn ง่ายๆเลยอย่างนี้เลยนะครับผม หากมี buff effect Vortex อยู่ในตัวเองจะลดเอฟเฟกนี้ลดลงหนึ่งครั้ง แล้วเปลี่ยนเป็นยั่วยุ เป็นยั่วยุขั้นสูง เปลี่ยนยั่วยุเป็นยั่วยุขั้นสูงใส่ศัตรูหนึ่ง turn ยั่วยุขั้นสูงคืออะไร คำเดียวกันแหละยั่วยุขั้นสูงคือ เมื่อโจมตีศัตรูที่โดนเอฟเฟกนี้จะทำให้การฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ของ Max เอช พี อ๋อ มันก็ยั่วยุเหมือนกัน แค่ ถ้าเกิดศัตรูโดนอยู่ก็จะทำการฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์อ่า แต่ Effect Vortex นี้เดี๋ยวต้องไปดูกันอาจจะเป็น skill ulti หรือ skill ติดตัวนะครับผม ตรงนี้มา ต่อมา skill สองครับ เป้าหมายรายเดี่ยวครับ เป้าหมายรายเดี่ยวคู่แล้วนะตอนนี้ เอ ที เค หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอ ที เค หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับมอบ buff เพิ่มอัตรา critical level สองก็คือ สิบแปดเปอร์เซ็นต์หรือ หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์วะ สิบแปดเปอร์เซ็นต์เองเหรอเลเวลสองให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn หากมี Effect Vortex อยู่จะลดจำนวน Vortex และมอบ buff นี้ตาม Vortex ตามนี้ Vortex สาม หรือมากกว่ามอบ buff เพิ่มพลังโจมตีทั้งหมดเลเวลสอง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn โอ้เหมาะกับ Attacker ล้วนด้วยเหมือนกันนะเนี่ย เออเหมาะกับลูมิเอลอ่ะบอกเลย อันนี้นะครับ Vortex ห้า หรือมากกว่า โอ้ Vortex ไอ้ที่หมุนๆนั่นแน่เลยจำได้แหละนี่ไง ผมที่ผมทำคลิปสุ่มไปนะครับมันจะมีทดลอง skill มันจะมี buff หมุนๆน่ะ buff หมุนๆเดี๋ยวไปดูกัน มันคือ Vortex แน่เลยมอบ buff เสริมพลังอาวุธเลเวลสามคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn เสริมพลังอาวุธเลเวลสามเพิ่มความเสียหายที่ทำขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะเกิดมีการ์ดนะครับจะมอบภูมิคุ้มกันสถานะปกติให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn นะครับผมก็การ์ดก็ศูนย์ดาวก็เล่นได้นะครับผมเพราะว่าเสริมสร้างให้กับ skill สองนั่นเองส่วน passive ของการ์ดนะครับอันนี้มาตรงนี้เลยเนาะการ์ดการ์ดก็คือให้ผล buff บนตัวหมดเวลามีโอกาส ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟู เอช พี ของตัวเองเป็น ห้าเปอร์เซ็นต์ ของ Max เอช พี ถ้าเรียกว่าห้ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟื้นฟู เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ อ๋อ นี่เราทำการ์ดมาห้าดาวแล้วด้วยเนาะเพราะฉะนั้น เมื่อ buff บนตัวหมดเวลาจะมีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่จะฟื้นฟูพลังชีวิต สิบเปอร์เซ็นต์ แค่แค่นี้เองเหรอวะ กูทำห้าดาวไปทำไมเนี่ยจริงเหรอเนี่ยแล้ว buff บนตัวเมื่อไหร่จะหมดอ่ะ buff บนตัวถ้ามันมีเรื่อยๆ ก็ไม่มีโอกาสฟื้นฟูพลังชีวิตเลยเหรอ อืมแต่น้องน้องน้องธนาพัฒน์บอกไว้นะครับว่าการแปล skill อาจจะไม่ไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนอะอาจจะไม่ยังไม่ครบยังไม่ครบยังไม่สมบูรณ์เนอะขนาด เขาเรียกว่าขนาดเซิร์ฟไทยยังแปลบางทียังไม่นี่เลย เออยังไม่ยังไม่ครบเลยนะครับผมไลอาร์มีอมตะยังไม่มีเลยคำแปลนะครับผมเอออันนี้ก็ต้องมาดูกันเดี๋ยวต้องมาเล่นกันนะครับผมต่อมา skill พิเศษนะครับอันนี้ ulti เนาะ ulti skill level ห้ามีโอกาส ร้อยเปอร์เซ็นต์ โต้กลับอ๋อโอเคมีโอกาส หกสิบเปอร์เซ็นต์ ในการโต้กลับให้กับพันธมิตรทั้งหมดเป็นเวลาสอง turn โอเคคล้ายชาลอตฟ้าอันนี้อัพเต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชาลอตฟ้าเลยนะครับผมมอบ buff เสริมพลังเลเวลห้าให้กับพันธมิตรทั้งหมดเวล ตึงอยู่นะ มอบ buff พลังป้องกันสมบูรณ์ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเวลาสอง turn มอบภูมิคุ้มกัน debuff ให้กับพันธมิตรทั้งหมดเวลาสอง turn อุ้ย ulti ดี ulti ดี เสริมพลังเลเวลห้าลดความเสียหายที่รับลง สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ โอ้นี่มัน ulti ชาลอตหรือเปล่าเนี่ย ulti ชาลอต ulti ulti ชาลอตเขียว ulti ชาลอตฟ้าอยู่ด้วยกันป้องกันสมบูรณ์นี่แอตตาหมุน skill สอง เออ skill ชาลอตฟ้าด้วยนะครับผมมอบภูมิคุ้มกัน debuff ป้องกันสมบูรณ์ก็คือความเสียหายทั้งหมดจะติดบล็อกเป็น damage damage สีเทา damage สีเทาโอ้ โอ้ ulti แอบตึงอยู่ ulti แอบตึงอยู่นะครับผม โอเคเนาะ skill ประสานนะครับเป้าหมายรายเดี่ยว แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอ ที เค เอ็ม เอ ที เค แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ มอบ buff พลังป้องกันเพิ่มขึ้นระดับสองให้ตนเองและคู่หูเป็นเวลาสอง turn ป้องกันระดับสองป้องกันเลเวลสองนั่นแหละนะครับผม skill ประสานแอบไม่ค่อยตึงเท่าไหร่ไม่ไม่ไม่ตึงเลยไม่ตึงเลยนะครับเพราะว่าประสานของพวก อ่าอย่างเกรดีกว่านะครับผมเพิ่มพลังป้องกันได้เยอะกว่า มาดู passive skill กันบ้างครับ Anti Noel เหรอ นะครับผม passive skill นะครับเมื่อพันธมิตรโดนโจมตีมอบ buff Vortex ให้ตัวเองสะสมได้สูงสุดห้าครั้ง เมื่อโดนโจมตีนะถ้าไม่โดนโจมตีก็สะสมไม่ได้หรือเปล่าใช้ได้เพียงหนึ่งครั้งต่อ turn ของไคเซอร์ โอเค หากตนเองมีสถานะยั่วยุ หรือยั่วยุขั้นสูงจะลบสถานะดังกล่าวให้กับตัวเองใช้ได้ครั้งเดียวต่อการต่อสู้อ๋อสมมุติว่ามีไคเซอร์อยู่ทั้งสองฝั่งโดนตีธรรมดาจะยั่วยุจะล้างยั่วยุออกไปนะครับผมแต่ล้างยั่วยุตัวอื่นด้วยแหละนะครับผม Vortex จะมอบ buff พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ ถ้าเกิด Vortex เลเวลถ้าซ้อนซ้อนรับสูงสุดได้ห้าครั้งพลังป้องกันเพิ่ม ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ดีนะ ดีอยู่นะแอบตึงอยู่นะ แอบตึงอยู่นะ ต่อมาสองดาวครับเมื่อเริ่มการต่อสู้หากมี class tank หนึ่งตัวในทีมก็คือ Defender แค่ตัวเดียวแปลว่ามีแค่ตัวมันเดียวน่าจะอันนี้เขาบอกใช้น่าจะ แทงตัวเดียวในทีมก็ตัวมันนั่นแหละนะครับผมมอบ buff ความคล่องตัวเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลาหนึ่ง turn สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่เยอะกว่าโนเอลอีกป่ะหรือว่าเอ้ยเยอะกว่า ถ้าตัวมัน speed เยอะกว่าโนเอล แล้วก็ถ้าเกิดห้าดาว เมื่อเริ่มต้น wave สถานะ จะสร้างสถานะยั่วยุขั้นสูงใส่ศัตรูที่มีความเร็วสูงสุดเป็นเวลาหนึ่ง turn โอ้นี่เราทำห้าดาวมาแล้วด้วยนะครับผมเดี๋ยวมารอดูกันนะครับส่วน เลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับก็จะตามนี้เลยเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบก็เพิ่ม speed สองมาตามปกติเนาะเพิ่ม damage res สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะสำหรับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้า ส่วน status เลเวลหนึ่งร้อยระดับศูนย์ สองดาวห้าดาวนะครับก็จะตามนี้นะครับผม speed ไม่มีเพิ่มนะ speed หนึ่งร้อยหมดนะครับผมเพราะฉะนั้น speed สูงสุดก็จะเป็น speed หนึ่งร้อยสองบวกกับศิลานะครับผม เอช พี ก็ เจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับเต็มนะครับซึ่งผมอัพเต็มมาหมดแล้วนะครับผมตรงนี้ มา มาเริ่มรีวิวกันนะครับทีมที่ผมจัดนะครับไม่ได้เป็นทีม Attacker ล้วนนะครับเพราะว่า Attacker ส่วนใหญ่ที่ตึงๆมันเป็นสีม่วงแล้วสีม่วง มันใช้ตัวสีซ้ำไม่ได้แต่ถ้าเกิดจะเอาตัวสีซ้ำ ต้องเอ้ยถ้าจะไม่เอาตัวสีซ้ำต้องเอาเนโรออกนะครับผมแอตตาก็จะมาได้เฟโกก็จะมาได้ต้องเอาเนโรออกแต่เนโรมันก็แอบตึงอยู่นะครับผมเพราะฉะนั้นเอาทีมนี้ครับ เป็นท่านไคเซอร์นะครับผมแล้วก็มิโมซา อ่าเซเครนะครับหรือเนโรนั่นเองแล้วก็จักรพรรดิเวทมนต์ลูเมลรุ่นที่หนึ่งนะครับผมเดี๋ยวเราไปตี auto สิบ turn นะครับ เราอาจจะเจอมิโมซาชุดนักเรียนด้วยนะครับผมซึ่งเป็น meta อยู่ตอนนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวอาจจะเจอท่านไคเซอร์ด้วย จัด skill ตามที่ผมติ๊กไว้ตะกี้นี้เนาะมามาถึงเจอท่านไคเซอร์ห้าดาวเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าเจอเซเคร ห้าดาวเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบห้าด้วยครับ แต่เรามีลูเมลไงจะเป็นไงไหนกด auto แล้วเราไปรับชมกันครับตรงนี้ครับ ขอบคุณอาเจด้วยนะครับ ที่คอมเมนต์กันมานะครับ มันขึ้นในไลน์ไอ้มันขึ้นในจอมา ulti ดึงหนวดมาหนึ่งทีแล้วขอเป่งห้าไม่ห้าไม่ห้าให้กับเพื่อนร่วมทีมโอ้แต่เขาเปิดก่อนมา แปลว่าเขาใส่เซต speed full set แน่เลยไม่เป็นไรครับของเราก็ได้เหมือนกันครับบึ๊บมาตรงนี้เราได้เคาน์เตอร์หมดครับ ตรงนี้เนโรเดี๋ยวเราขอปิดเวชั่นเพื่อความหล่อเท่เราได้เห็น skill เต็มๆไปแล้วเนาะเอาละครับเนโรใบมาครับตรงนี้แล้วก็ประสานมาครับจิ้มมาแต่เราติดคงกระพันอยู่โต้กลับคืนกลับไปแล้วปาดมาจากลูเมลแล้วตีคืนตีคืนตีคืนแล้วก็ตีคืนแต่ว่าติดคงกระพันอยู่มาฟาดไปเรียบร้อยครับเขาวางผิดตำแหน่งครับ เขาวางผิดตำแหน่งครับ ถ้าเขาวางไว้หลังสุดก็มีลุ้นครับแต่เราวางไว้หลังสุดครับลูเมียลเราเลยฟาดไปทำได้ไหมแพ้ลูเมียล หนึ่งล้านแบบตึงๆนะครับเจอท่านไคเซอร์ buff ให้นะครับผม ต่อครับตรงนี้มาลุยกันต่อนี่เพิ่ง re-rank ครับสำหรับเซิร์ฟ Japan ผมไม่ได้เข้ามาเล่นเลยไง Japan เพิ่ง re-rank อ่ะเดี๋ยวมาดูกันว่าท่านไคเซอร์จะตึงขนาดไหน meta เฮ้ยอย่าอย่าเรียกว่าลุงอ้วนเรียกว่าลุงหนวดเอออย่าเรียกว่าลุงอ้วนไม่บูลลี่เราไม่บูลลี่กัน เราไม่บูลลี่กันมาเบ่งห้าไม่ห้าไม่ห้ามา ได้เคาน์เตอร์ทุกคนแล้วก็ชาร์ลอต Purify มาครับตรงนี้เซเคลใบไปที่ ยูโน่แล้วก็ buff จากมิโมมายูโน่ล้างใบแล้วตีลูเมลลูเมลต้านไปติดใบครับแต่ฟาดโนเอลลงไปนอนครับแล้วชุบชีวิต ชุบชีวิตทำไม เออโดนตีมายังมีบล็อกอยู่ครับยังมีบล็อกอยู่แต่ว่าตอนนี้ ยูโน่ติดคงกระพันอยู่ เอาละครับตรงนี้ buff จากชาร์ลอตมาเซเคลขอกลาง skill สองบอกเลยว่าคงกระพันจัดจัดคงกระพันจัดจัดบอกเลยตรงนี้หืม buff มาแบบเบิ่มเบิ่ม buff มาชุบชีวิตขึ้นมาแล้วยังไง buff skill สองมาครับโนเอลแสงตีธรรมดาลงไปนอนกองกับพื้นอีกทีนึงแล้วก็ ฮิวขึ้นมาครับตรงนี้ตีธรรมดามาแล้วยังไงดีครับตีธรรมดาไปอีกยูโน่บอกได้ ulti แล้ว ulti ใส่ลูเมียลลูเมียลยืนได้อยู่แล้วมีโล่ขึ้นมาครับโอ้โหจากเนโรแล้วก็ใส่ไอใส่ใครท่านไคเซอร์เนาะท่านไคเซอร์แอบตึงอยู่นะ ท่านไคเซอร์ทำให้ลูเมียลไม่ตะวีนะครับตรงนี้ครับ buff Purify มาอีกทีนึงครับเอาละครับอ๋ออุ้ย อันนี้เราเราไม่ได้พูดถึงเรื่องใส่ของเนาะเราพูดถึงเรื่อง skill อยู่เพราะว่าท่านไคเซอร์ของผมตอนนี้ใส่ของแอตตาแดงอยู่ครับใส่ของแอตตาแดงอยู่นะเออเรามาดู skill กันเฉยๆว่าแอบตึงขนาดไหนตรงนี้ตีไปลูเมล เอาละ ulti จากยูโน่มาอีกแล้วแล้วลูเมลลูเมโนก่อพื้นเอาละมิโมจะชุบชีวิตขึ้นมาไหมมิโมบอกขอชุบชีวิตเอาจะชุบชีวิต มามิโมของเราก็ชุบชีวิตขึ้นมาด้วยมาขึ้นมาเดี๋ยวนี้ทำคงกระพันครับ เอาละครับท่านไคเซอร์ก็ได้ ulti มาเหมือนกันปั๊บขึ้นมาจังหวะนี้แล้วจิ้มมาตีสวนครับ มาครับ skill สองตีสวนตีสวนตีสวนแต่ว่าติดคงกระพันอยู่แล้วก็เนโรบอก ulti ครับตรงนี้ครับ ulti ใส่ ยูโน่แล้ว ulti จากลูเมลลงไปนอนแล้วตีธรรมดาโอ้ไม่โดน skill สองสักทีหนึ่งตีธรรมดาไปครับตรงนี้ยูโน่ตีเรียบร้อยฮะโอ้โห แล้วตีถูกตัว ท่านไคเซอร์แอบตึงอยู่โอ้ยมีโล่ครับมีโล่อยู่ตีธรรมดาเฮ้ยแรงอยู่ ultimate skill จากยูโน่มายังไม่นอนครับยังถึกอยู่ เกาะเยอะจัดจัด เกาะเยอะจัดจัดปา skill สองมาป้องกันการเกิดโล่กลาง skill สองเนโรตีธรรมดามาไหวไหวไหมเกือบไหวไม่ไหวเฉยโอ้โห แก้ทางโดยยูโน่แต่ถ้าเกิดเรากดมือก็น่าจะชนะอยู่แต่ไม่เป็นไรเราไปกันต่อครับทีมนี้ครับมาเจอทีม meta ครับ ทีม meta แต่บอกไว้ก่อนว่าของไคเซอร์ของผมไม่ตึงนะของเนโรก็ไม่ตึงมีของลูเมลอย่างเดียวเพราะว่าผมเซิร์ฟ Japan ผมเน้นไปที่ตัว damage อย่างเดียวเลยโอ้โดนใบครับ อันนี้โดนใบต้องใส่การ์ดกันใบล้างใบไปเนี่ยต้องใส่การล้างใบเนาะ อันนี้ภาษาล้างใบมาก่อนแล้วก็ปากระเป๋ามาโดนใบอยู่ดีปามาตรงนี้ โอ้โหโดนปั่นมาอีกโอ้โหนี่หนักเลยหนักเลยตรงนี้ โอ้โหหนักจริง หนักจังโอ้โหขอขออนุญาตกดมือ โอ้โหแล้วมีโล่อย่างนี้ไม่น่าไหววะ ไม่น่าไหวแต่ต้องลองไม่น่าไหวแต่ต้องลองเออไม่ไหวจริงๆด้วย ท่านไคเซอร์ตู บอกแล้วต้องไปปั้นของก่อน อยากดู skill ใช่ไหมนี่เลยถ้าของไม่ตึงก็จะเป็นประมาณนี้เดี๋ยวทำของตึงแล้วให้ดูอีกทีหนึ่งได้ปะ <laughs> เดี๋ยวทำของตึงแล้วให้ดูอีกทีนึงแต่นี้กด auto เล่นไปก่อน ผมว่าต้องความของตึงระดับหนึ่งเลย ต้องทำของตึงระดับหนึ่งเลย ไม่งั้นมันยืนไม่ไหวนะครับ meta นี้เอาล่ะมาเจอทีม meta กันบ้างครับ <laughs> เออ นะครับผมว่าต้องไปทำของตึงเดี๋ยวเดี๋ยวจะจบจากรีวิววันนี้เดี๋ยวไปทำของตึงๆมาใส่นะครับผม ปลุกเสกเซิร์ฟ Japan หายากมากบอกตรง เซิร์ฟ Japan หายากจริงโอเคยืนไหวอยู่อันนี้เอาของแอตตาแดงเอาของแอตตาแดงที่พลังมันเยอะเพราะว่าของแอตตาแดงมาใส่เอาล่ะได้ ulti อยู่ครับตรงนี้ปั๊บมาครับ หรือไฟมาตรงนี้ครับหวังว่าจะไม่โดนแอตตาเขาปาดหมดนะใบครับแต่ก็แอตตากำลังใบอยู่ดีแล้วฟาดไปที่ลูเมลลูเมลติดคงกระพันแล้วตีสวนตรงนี้ลูเมลฟาด skill สองไปไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่แต่ได้ ulti ยัดหน้าไปทีหนึ่งทีตรงนี้ก็ไม่มีใครตุย เอาล่ะมิโมไม่ชุบดีตรงนี้เพราะว่ายังไม่มีใครตุย buff ความเร็วขึ้นมาอีกแล้วก็ buff skill สองโอ้โหไอ meta ถ้าเกิดไอทีมตรงข้ามยังชนะอยู่นะคุณไม่ต้องสุ่มหรอกครับติด ผมว่าถ้าทีมตรงข้ามยังชนะนะไม่ต้องสุ่มท่านไคเซอร์หรอก เอาจริงๆเล่นทีมซ้ำเล่นทีมเดิมเนี่ยแหละให้ปั้นให้ตัวเก่งๆ <laughs> อ๋อที่ผมแนะนำใส่เซตสี่เวลาโดนตีแล้วเด้งคล่องตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ลุงแกจะแจกโยยุแล้วแกจะโดนตีแล้วรัด turn มาบ่อยๆแล้วเด้ง เอส พี มาด้วยอ๋อ โอเคงั้นเดี๋ยวเราต้องไปปั้นเซตนั้นแล้วล่ะแล้วลุงแกจะโหดมากๆแปลว่าเรายังเล่นไม่เป็นอันนี้ให้ดู status ก่อน สถานะนะครับไอ้นี่แหละ Vortex Vortex จะเป็นอย่างนี้เนาะ พลังป้องกันเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์ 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 เนาะ นะครับผมต้องใส่การ์ดกันใบด้วยป่ะถ้าเป็นอย่างนี้ ลุงแกก็ไม่ลงไปนอนสักที โอเคลุงแกต้องไปปั้นก่อนแหละ ลุงแกต้องไปปั้นก่อนแหละ มีอีกทีมหนึ่งที่ผมอยากเล่นก็คือเอาท่านไคเซอร์ไปลงโดยไม่ใช่ไม่ใช้เนโร ถ้าไม่ใช้เนโรจะเป็นยังไง แล้วก็ทีมตัว damage มาหมดเลย เออเอาตัว damage มาหมดเลย เพราะว่าเฮ้ยน่าลองน่าลองไหนๆก็ลองละลองหน่อย มิโมช่างมันเซเคลช่างมันแล้วก็เอาของเอาของเนโรมาใส่ เออของเนโรมาใส่ อ่าคืนแอตตาไปก่อน คืนแอตตาแดง มันเป็นตัวแท้งนะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเอาของเนโรมาก็จะไม่ได้ เนโรก็ยังไม่ตึงเนโรก็ยังไม่ตึงเลือดแค่แสนหกนะครับ ตรงนี้ไม่มีประดับด้วย แล้วก็ เดี๋ยวเอาเนโรออกทีมนะ แล้วก็ใส่เป็นแอตตามืดกับยูโน่เนี่ยเนี่ย attacker หมดลุงแกจะได้ buff ให้โหดๆนะครับ แต่ว่าลูเมียลเราไม่มีการกันใบนะครับตรงนี้ อ่ะมาลองดูลองตีทีมเดิมนี่แหละมาดูกันว่าจะไหวหรือเปล่ามา อ๋อไคเซอร์บอกกับเฟโกเลียนใช่ไหมอ่าเดี๋ยวลองเดี๋ยวลองลองได้ลองได้ ลองได้ ท่านไคเซอร์บอก เนโรโซละไคเซอร์ เอบูไลอาอ๋อไม่มีบูไลอาละสิ มา buff มาตรงนี้ครับเจ๊ไปไหนจะเสร็จแล้วเนี่ย <laughs> มา buff จาก ulti ชาร์ลอต แอตตาบอกขอปาดแต่ว่าติดคงกระพันเนาะตีสวนครับ ยูโดไปใครดี ยูโน่ยูโน่ ไป ตีไป ไปอย่าง เอ๊ะมันไม่ค่อยแรงเท่าไหร่เพราะว่ามันมี Purify กับ เอ๊ะติดตันไป ลูเมียวป่า skill สองโอเค ไม่เลื่อนไม่ล้นเลยวะ ulti ไปดิ ตีมาติดต้นไม้อีกขอบคุณ มา อันไคเซอร์จะแบกทีมนี้ไหวหรือไม่ ว้า โอ้ได้หิว โอ้ยเขาฝั่งนู้นเขาหาย stun ก่อนมา ทีมนี้ก่อน โอ้ ยังจะตีธรรมดาอีกมา ท่านไคเซอร์ต้องเหมาะเหมาะกับเซตไอเนี่ยเพิ่มความคล่องตัว ถ้าเราประสานนี่แตกปะวะ เฮ้ยไม่ได้ดิ ไงดีวะ คิดแป๊บ ต้องให้แอตตาตีธรรมดาที่เรา โอเค โอ้โหสวยสัตว์ ติด anti ไหมไม่ติด ติด anti point เนี่ยแหละ <laughs> ติด anti point นี่แหละ โอ้โหโดนเรียบร้อยเรียนติเรียบร้อย เรียบร้อยแตกแล้วมันไปทิมไคเซอร์ก่อนวะ ทำไมมันไม่ทิม แอตตาก่อนวะ แตกฮะ ว่ามันยังเล่นไม่ได้หรอก กด auto เลยแบบชิวๆ น่าจะเล่นไม่ มันต้องมีทีมที่ดี แล้วก็ของที่ดีด้วย เรายังไม่มีของให้ support เรายังไม่เคยทำของ support ให้เจแปนเลย นะครับ มีแต่ตัวกับการ์ด ต้องทำของด้วยแหละ ตีสวน ยูโน่ ยิงแอตตาขอบคุณมาก ตีสวนแตกลงไปนอนซะ ตาปาด ติดคงกระพันเว้ย เต็มเว้ย ตีสวนแตก แอตตาปาดไป คิวสองโอเค คิดว่าน่าจะต้องไปทำของก่อนจากการรีวิวแล้วนะครับผม น่าจะต้องรีน่าจะต้องทำของจริงๆอะ เจ๊เมโล ดูซิ อันอันนี้ที่ทุกคนเห็นอยู่คือทีมห้าดาว ทีมห้าดาวตัวห้าดาวการ์ดห้าดาวหมดเลยนะ <laughs> เอ้ยเดี๋ยวลองเฟโกเลียนบ้างดีกว่า ลองเฟโกเอามาแทนแอตตา น่าจะ work แล้วก็เอาชาลอตเขียวมาอะไรอย่างนี้ เออ ยูโน่ ไปยังไป ไปไปซะ ปาดไปแตกไป ลูเมียว จิ้มมาไม่แตกเว้ยตีสวนเอาละ มิโม ทุบแล้วลูเมียวเราไปยังไป อันตีต่อ ตึบไปโอเคหลังๆมันเริ่มชนะละ แต่ท่านไคเซอร์ต้องลดลดลดอย่างที่ น้อง เม็กซีโร่บอกไว้เนาะอีกสาม turn ครับมา อีกสามตาเดี๋ยวจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวไปทำของในไลฟ์กันก่อนอุ้ยเจอเฟโกว่ะ เราลองเฟโกไปสู้ด้วยเลยป่ะ เฟโก นี่เปิดก่อนไอ้ตัวหนึ่งเป็นตัวอะไรดี อีกตัวหนึ่งเป็นยูโน่ก็ได้ เป็นเนโรเนโรไม่ได้ วาเนซ่าเหรอวาเนซ่าไม่ได้ดิ
เมน
<laughs> ชาลอยเขียวได้
何を
แต่ชาลอยเขียวไม่มีของนะ
やっているんだ
วิลเลียมอืมยากจังเลยแอตตาแดงไงเพราะแอตตาแดงก็จะเป็นแท้ง
私は。
ไม่ได้อีกแอตตาแดงก็จะเป็นแท้งไม่ได้อีกเอาไปแค่สามตัวพอ เอาไม่หมดไปฮิวไม่ได้ ชาลอยเขียวก็น่าจะ work ไม่ก็มิโม มิโม work
私にお任せください。
ลูเมียวไม่ตายก็ทำประสานไป จบ จบ ลุยตามนี้ ลองมา แอตตาแดงไม่ได้แอตตาแดงมันเป็นแท้งไคเซอร์ห้ามมีแท้งอยู่ในทีม <laughs> ลำบากไปอีกลำบากไปอีก เออ มาอันตีครับฮึบ เฮ้ยแต่ตานี้ก็น่าจะได้อยู่มั้ง ลองดูลองดู รีมูฟลูเมลเลยเออเนาะ อ๋อแมกนาเออว่ะต้องใช้แมกนาด้วยนี่ว่ะเฟโก ไม่เป็นไรครับเอ่อเพอร์กิต I don't have Magna in this ไอ ดี เฟโกบัม พอเฟโกเขาเบิ้มกลับมา จริงๆคู่เนโรน่าจะ work นะ โอ้ย โอ้ โอ้โอ้จุบเปี้ยงจุบตุ้มไม่ลดเลย เลือดเออ เออ เออเออ เออ ulti ลูเมลประจวก ตีสวนตีสวนโอ้ ตีสวนว่ะ เอาว่ะ เรื่อง skill สองไป ตีสวนอู้ว่ะ มาเราก็ skill คืนกลับไป skill คืนกลับมาสกตีสวน เออลงไปนอนตีธรรมดาติดอมตะ ตีไป ตีธรรมดาติดยูยูตีไปไอ้ติดยูยูนี่มันโกงเหมือนกันนะ เออเอาเรื่องว่ะทีมนี้ ผู้เนโรได้เจาะเกาะแรง แรงกว่าเยอะ แต่ว่ามันได้พวก buff อะไรพวกนี้อันนี้อยากลองอันนี้อยากลองมาโอ้ทีมนี้สุดตึง ทีมนี้แทงสอง ซับหนึ่ง แต่ไม่มีลูเมลกับเนโรเออมาดู มาดูมาดูไม่มีเนโรกับลูเมลไม่มีท่านไคเซอร์ด้วยแต่ตึงขนาดไหน แต่มีเจมิโลคอยสร้างเผาไหม้ซึ่งเฟโกก็น่าจะตึง ultimate skill มาครับตรงนี้ได้ปรับโตกลับแล้วก็ป้องกันสมบูรณ์เปี้ยงคืนกลับไปตีสวนตีมา แล้วก็ ultimate skill เปี้ยงมาโอ้โหมีมีโมลงไปนอนอีกแล้วมีโมไม่มีของนี่ไงตีสวน มาดิจานต่อยมาเปี้ยงมาตีสวนแล้วก็ skill สองลูเมลลงไปนอนหมดตีสวนตีสวน แล้วก็ ulti ลูเมลยัดหน้าลงไปอีกทีหนึ่งก็ติดอมตะอยู่ก็ตีสวนตีสวนลงไปนอนแต่ว่าเรายังมีเรามีเฟโกอยู่ ใช่ไหมใช่ไหมเฟโกเฟโกปะทะเฟโก เฟโกปะทะเฟโกเฟโกตีมาเฟโกเรายืนยืนได้เฟโกเราตีไปเรียบร้อย สุดจัดจัด ยั่วยั่วตัวที่เร็วที่สุดครับยั่วตัวที่เร็วที่สุด เอาอย่างเรื่องเฮ้ยทีมนี้เริ่มชนะว่ะเริ่มพันเริ่มเริ่มมันว่ะเริ่มมันอีกหนึ่งเตือนเหลือหนึ่งตาทีมนี้เริ่มมัน มิโมซา is do nothing มิโมซายังอ่อนอยู่ อ๋อวิลเลียมไวกว่าใช่ใช่ใช่มันยั่วยุวิลเลียมอะไรอย่างเงี้ย ตีไปติดยั่วเอ้ยตีธรรมดาตีธรรมดาใส่ลูมิล ได้นะเนี่ยตีธรรมดาใส่ไอ้นี่ก็ได้วานเนซ่าตีธรรมดาใส่วานเนซ่ามืดได้ เออตีธรรมดาใส่วานเนซ่ามืดได้นะทุกคน วานเนซ่าก็จะโดนยั่วไง เฮ้ยแอบแอบเอามาแก้ทางวานเนซ่าอยู่นะ เออแกแอบมาแก้ทางวานเนซ่าอยู่นะแต่นี่ลุงลุงเขาลงไปนอนละ ไม่ล่ะอ้าว เรียบร้อยฮะ เรียบร้อยฮะ อย่างนี้ก็เรียบฮะโอ้โหทีมนี้เขาตึงว่ะ ทีมนี้เขาตึงเออเฮือ เออเออโอ้โหถึกจัด ทีมนี้เขาเล่นแบบถึกจัด บัมไม่มีไม่มี เนี่ยมาไทยก็จะสภาพนี้แหละ <laughs> เออเออโอ้โหตีไม่ล้นเลย แต่นี่อย่างว่าของไม่ตึง เฮ้ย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 อะไร อะไร เฮ้ย โดนปลานี่ก็ตายแล้ว <laughs> มาเฮ้ยอะไร เออโอเค ก็เอาเรื่องอยู่นะครับอ่ะเราไปจัดทีมกันดูนะครับผมเจแปนเล่นให้ดูก่อนเท่านี้เดี๋ยวไปทำของก่อนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน กดไลค์กด subscribe เยอะๆด้วยอุตส่าห์ทำมาห้าดาวนะเดี๋ยวไปปั้นของก่อนเดี๋ยวมาปั้นเดี๋ยวมาเล่นให้ดูอีกทีนึงตอนที่แบบทำตัวสุดๆแล้วเนาะนะครับผม คลิปเราจบเท่านี้แต่ไลฟ์เราอยู่กันต่อนะปั้นของกันต่อนะครับผมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปด้วยขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมจริงๆแล้วเจอกันใหม่บ๊ายบายสวัสดีครับ